โอเค ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมกันเองแล้วก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ <laughs> ขอเปิดช่วงใหม่ไปเลยเนาะจะได้มีคอนเทนต์อัพกัน บ่อยๆ มั้ง ก็สำหรับช่วงนี้ผมก็จะตั้งชื่อว่าช่วง อาจารย์สั่งมาเนาะ ก็สำหรับช่วงอาจารย์สั่งมาเนี่ยคือช่วงที่ผมจะมานั่งทำงานตามที่อาจารย์สั่งโดยที่ อัดคลิปตัวเองทำงานไปด้วย แล้วก็จะมีเสียงผมเนี่ยบ่นประมาณ 2-5 นาทีนะครับ ก็สำหรับช่วงนี้จะทำเป็นช่วงสั้นๆเนาะเป็นแนว SpeedArt มั้ง ไม่แน่ใจว่ามันคือ speed อะไรแต่ผมจะเอาวิดีโอที่ผมถ่ายมาเนี่ยมาเร่ง speed เนาะก็จะตัดสลับจากกล้องที่เห็นตัวผมกำลังนั่งคลิกเมาส์อยู่กับ เป็นคลิปที่ผมอัดจากคอมนะครับ ก็สำหรับโจทย์งานแรกของผมในคลิปนี้ในวันนี้ก็จะเป็นงานสอบ ให้ออกแบบ Google Doodle นะครับ เป็นGoogle Doodle เนี่ยก็คือ ยังไงเดี๋ยวมัน คือการที่ Google อ่ะเอาวันสำคัญของประเทศนั้นๆมาเปลี่ยนโลโก้ตัวเองแล้วก็ดีไซน์ใหม่ออกแบบใหม่เนาะ ในโจทย์ของผมที่อาจารย์ให้มาในวันนี้ก็คือGoogle Doodle โจทย์โควิด -19 เนาะ โดย ผมได้นำตัว G มาใส่ ทุยเอาใหม่คือโจทย์ก็คือโควิด -19 นั่นแหละ ให้ออกแบบเกี่ยวกับโควิด -19 ผมก็เลยเอาตัว G เนี่ย ตัว G ตัวแรกเลย ก็คือเอามาใส่มือ a lot of มือ มือเยอะๆเลย มือแบบ Killer Queen ใบสดัดตก แบบมือเต็มเลย แล้วก็ วัคซีนผมอยากสื่อถึงว่า มี คนอีกหลายคนที่ยังไม่ได้วัคซีน แล้วก็ การที่คนหรือประชาชนของเราเนี่ย ต้องไขว่คว้านั่นเอง รัฐ ทำอะไรอยู่ประมาณนั้นเนาะผมไม่พูดมาก เดี๋ยวโดนแบบ FBI Open Up แค่นี้ก็จะโดนอยู่แล้ว แล้วก็ตัว O ก็คือ โรคโควิด -19 นั่นแหละ ก็คือตัวไวรัสนะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากก็คือตัวไวรัสนั่นแหละ แล้วส่วนตัว O อีกตัวหนึ่งก็คือคนใส่แมสที่กำลังทำหน้าผวาอยู่ จะเห็นได้ว่าตัว O ตัวที่2เนี่ยจะมีโค้งที่ด้านบนอยู่ ผมจะทำแบบเหมือนคนกำลัง หวาดผวาอยู่นะครับสำหรับตัว G นี่น่าจะดู dark สุดเลย คือตัว G เนี่ยผมใส่คนที่กำลังผูกคอตาย แล้วก็คนที่กำลังโดดตึกอ่ะผมจะสื่อว่าหาตัว G อ่ะคือตึกที่คนกำลังดิ่งลงไปตายเนาะ ก็จะเห็นได้มากเลยสำหรับข่าวฆ่าตัวตายข่าวตายข้างถนน แล้วเขาก็บอกว่าจัดฉาก ไม่มีคนบ้าอะไรที่จะไปจัดฉากอยู่ตรงนั้นหรอกนะ ไอ้ จัดฉากหรอกนะ บ้า นั่นแหละหงุดหงิดหงุดหงิดนะจริงหงุดหงิดมากจัดฉากจัดฉากพ่อ แล้วก็ตัว L เนี่ยผมจะทำเป็น ตัว เข็มฉีดวัคซีนก็วัคซีนนั่นแหละที่แม่งไม่มาถึงมือกูสักทีไอ้เหี้ยชีวิตวัยรุ่นกูหายไปแล้วไอ้สัส งุดงิด นั่นแหละ แล้วก็ตัว E เนี่ยผมจะทำเป็นชุดป้องกันเชื้อโรคของเจ้าหน้าที่แล้วก็ นั่นแหละกู้ภัยเจ้าหน้าที่ที่มาทำงานในตอนนี้ที่เขากำลังช่วยประชาชนอยู่เนาะส่วนคนที่มาด่าหรือเป็นสลิมก็ช่างหัวมึงไม่ใช่เรื่องของกูนั่นแหละก็โดยรวมประมาณนี้นะคือส่วนใหญ่จะเอาเรื่องเกี่ยวกับการเมืองไทยมาอยู่ในตัวนี้ตัว Google Doodle ของผมนะครับแล้วก็งานตอนนี้คืองานที่ผมกำลังโชว์อยู่นะว่าออกแบบมาทั้งหมดคือมียังไงบ้างเนาะก็ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้ก็ถ้ามีคำหยาบคายก็ขอโทษด้วยนะคือหัวร้อนมากเลยวันนี้ตื่นมาเห็นข่าวคนตายข้างถนนบอกจัดฉากคือหัวร้อนจริงๆมันแบบ คนตายอ่ะคุณเขาไม่ควรจะจัดฉากกันปะ ถ้าเป็นรูปวาดอ่ะพอว่าไอ้นั้นจะวาดจัดฉากไม่ได้เพราะมันคือศิลปะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละเนาะก็น่าจะโดนจับแล้วมั้งเนี่ย ถ้าผมไม่ทำคลิปก็นั่นแหละโดนจับไปละก็หมดละ5นาที เกือบ5นาที4นาที30กว่าวิก็ไปครับเดี๋ยวคลิปจะยืดยาวกว่านี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เนาะแล้วก็อย่าลืมติดตาม ช่วง How to SFM กันด้วยนะครับก็บายครับ